ครับสวัสดีครับแฟนคลับของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส มาแนะนำสินค้าให้กับแฟนคลับของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์นะครับก็เลยถือโอกาสมาแนะนำการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปีในช่วงนี้นะครับสำหรับข้าวนาปีนี่เขาเรียกจัดเป็นข้าวที่ไวต่อช่วงแสงก็คืออะไร เราจะปลูกจะหว่านจะหยอดจะดำเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเดือนไหนก็ได้ใน4 เดือนนี้ ก็จะไป ตั้งท้องพร้อมกันคือเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้เลยนะเดือนกันยายนแล้วไปออกรวงกันประมาณต้นเดือนตุลาแล้วเก็บเกี่ยวกันที่เดือนพฤศจิกายนขึ้นอยู่ว่าจะเก็บต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนถ้าต้นเดือนก็จะเป็นกลุ่มข้าวเบาหรือเรียกว่าข้าวดอกันส่วนข้าวหนักมะลิ105กับข้าวเหนียวกข6ก็จะเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนกันนะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าข้าวนาปีทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวเนี่ยจะมีวงจรเหมือนกันเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เลยนะครับเนี่ยวันนี้เลยก็คือเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นข้าวจะเริ่มตั้งท้องแล้วโดยแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็คือต้นเดือนเนี่ยข้าวตั้งท้องก็จะเป็นกลุ่มข้าวดอหรือข้าวเบา นะครับก็ได้แก่กข15ซึ่งเป็นข้าวเจ้า นะครับแล้วก็ ตัวหลักๆเลยนะก็คือกข15ข้าวเจ้าหรือข้าวดอหรือข้าวเบากัน ส่วนข้าวอันนี้เราจะใส่ปุ๋ย ตั้งแต่ประมาณวันที่5ถึงวันที่10ของเดือนกันยานะของเดือนกันยาเลยต้นเดือนนะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่20จนถึง30กันยานี่จะเป็นการใส่ปุ๋ยรับท้องของข้าว หนักก็คือมะลิ105กับกข6นะครับครับทีนี้เรามาดูในแต่ละช่วงเราจะใส่ปุ๋ยอะไรบ้างช่วงไหนบ้างเดี๋ยวผมขอเท้าความเรื่องการใส่ปุ๋ยแต่กอรับท้องสักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อยนะครับครับสำหรับปุ๋ยที่เราจะมาเอาเป็นตัวอย่างแล้วนำเสนอแล้วก็ขายดีในขณะนี้ในเขตทางกาฬสินธุ์เลยก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับก็ปุ๋ยแมวเงินที่เราขายลงในนาข้าวมีอยู่3สูตรด้วยกันที่นิยมและก็ขายดีมากๆเลยสูตรแรกเลย 30-0-0 นะครับสำหรับ 30-0-0 นี่จัดเป็นปุ๋ย เร่งต้นโดยเฉพาะเลยหรือ เราเรียกกันว่ายูเรียตราแมวเงินนะครับตัวนี้ช่วยในการเร่งใบเร่งต้น เร่งรากโดยเฉพาะเลยแต่ว่ายูเรียแมวเงินเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของ เขียวแล้วใบตั้ง นะอีสานเรียกว่าใบไม่กล่อง นะใบไม่ก่องก็คือไอ้ภาคกลางเรียกใบมันล้ม ถ้าใส่พวกยูเรียสูตรสูงๆนะอย่างเช่น 4600 แต่แมวเงินเป็นยูเรียผสมสำเร็จมาทำให้มันมีหลายสีไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเขียวได้เขียวจะใบตั้งเลยนะครับ นี่ก็คือปุ๋ย 3000 เร่งต้น แต่ด้วยความพิเศษของร้านไทยเจริญพาณิชย์ของเรานะครับ เราก็จะทำเพิ่มตัวผสมเข้าไปอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกกันว่าหัวเชื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ขายเยอะมากแล้วเกษตรกรที่เอาแมวเงินมาใช้นี่ ยกนิ้วโป้งให้ทุกรายเลยไม่ใช่โป้งเดียวนะครับสองโป้งเลยนะครับ เดี๋ยวตัวไหนมาดูกันนะครับ นี่ ตัวนี้เลยเอากล้องมาใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับกล้องมาแล้วนะครับกล้องมาแล้ว นี่เลยนะครับตัวนี้นะ นะครับ นี่ก็คือ ไทยแคป แฮปปี้เดย์นะครับนี่คือไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับสำหรับไทยแคปแฮปปี้เดย์เนี่ยจัดเป็นหัวเชื้อผสมปุ๋ยโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะกลุ่มของปุ๋ยแตกรากแตกกอปุ๋ยยูเรีย ตัวไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่จะโดดเด่นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวนี้นี่ว่ามันช่วยทำอะไรได้บ้าง นะครับสำหรับไทยแคปแฮปปี้เดย์เนี่ย ชาวบ้านให้ขนานนามเองเลยนะว่าเป็นหัวเชื้อปุ๋ย นะหรือว่าเรียกกันว่าหัวเชื้อสารมหัศจรรย์หัวเชื้อผสมปุ๋ยแตกรากแตกกอหรือปุ๋ยยูเรีย ช่วยทำให้ปุ๋ยจากที่เคยใช้1กระสอบ2ไร่ ถ้าหว่านผสมไทยแคปไปแล้วหว่านไปเลย3ไร่ถึง4ไร่ แต่ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมทำให้เกษตรกรประหยัดปุ๋ยลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับ อันนี้ข้อที่1แล้วข้อที่2ตัวไทยแคปนี้จะไปเคลือบเม็ดปุ๋ยยูเรียแมวเงินนะครับ แล้วทำให้ปุ๋ยยูเรียแมวเงินเนี่ยค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารปล่อยออกมาอย่างช้าๆอย่างช้าๆปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆทำให้ข้าวนี่มันกินปุ๋ยได้ตลอดแล้วทำให้มันเขียวได้นานขึ้น ที่อีสานเรียกว่าเขียวโดนเลย จนได้ฉายาอีกฉายาหนึ่งสโลแกนอีกสโลแกนหนึ่งว่าเขียวทน เขียวนาน เขียวจนน่ารำคาญเมื่อไหร่หยุดเขียวครับ นี่ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับเอาไปผสมเข้ากับปุ๋ยยูเรียแมวเงินเลยนะครับ แล้วข้อที่3คุณสมบัติของไทยแคป จะช่วยทำให้ดินเนี่ยฟูนะครับ พอดินฟูเกิดอะไรขึ้น รากข้าวเนี่ยจะออกเยอะมาก แล้วก็มากินปุ๋ยได้นานขึ้นกว่าเดิม กินปุ๋ยได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือจะทำกระตุ้นการแตกรากของข้าวได้ด้วย นี่ก็คือไทยแคปแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ลดปัญหาเรื่องดินเค็มหรือว่าดินเอียดได้ ด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์นะหัวเชื้อผสมปุ๋ยแตกรากแตกกอหรือปุ๋ยยูเรียนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้ไทยแคปตัวนี้เนี่ยผสมกับปุ๋ยแมวเงินอย่างไรบ้างยังไงบ้าง นะครับไทยแคป1กิโลนะครับ เราผสมเข้ากับปุ๋ยยูเรียแมวเงิน1กระสอบ1ต่อ1เลยนะครับ1ต่อ1เลย วิธีการผสมก็ไม่ยากนะครับ เราก็เอาปุ๋ย1กระสอบมาเทลงกระบะปูนเลยนะครับเท แล้วก็แกะไทยแคปเลยนะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นผงสีชมพูนะอันนี้เป็นผงสีชมพูเลยนะฮะ นะอันนี้เป็นผงสีชมพูเลยแล้ว พอเราเทปุ๋ยแมวเงินลงไปในกระบะผสมปูนนะฮะเราก็แกะตัวไทยแคปเลยแล้วก็โรยโรยแล้วก็เอาจอบ คลุกไปคลุกมาเคล้าไปเคล้ามา โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำในการผสมไม่ต้องใช้น้ำในการเชื่อมเลยนะฮะตัวไทยแคปแฮปปี้เดย์มันจะเคลือบเม็ดปุ๋ยยูเรียเองเลยโดยอัตโนมัติเลย นะครับแล้วหลังจากคลุกเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือน2เดือน3เดือนโดยที่ปุ๋ยไม่เยิ้มเลยนะครับไม่มีเยิ้มเลยเอาไปหว่านกับเครื่องหว่านปุ๋ยได้ลูกค้าผมนี่เอาไปใส่เครื่องหว่านโดรนในโดรนหว่านปุ๋ยได้เลยครับไม่มีติดถังไม่มีติดปุดรูใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่เยิ้มนะเพราะนั้นไม่ต้องใส่น้ำใส่ตัวนี้ปุ๊บมันจะแห้งเลยนะจับได้ดีเลยนี่ก็คือหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับอันนี้เราผสมมาแล้วนะวันนี้เราก็เลยจะให้ดูเลยนี่ก็คือลักษณะของ ปุ๋ยแมวเงินนะ3000นะครับอันนี้3000นะครับ ที่เราทำการผสมกับหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเม็ดมันทั้งหมดเลยนะครับจะที่เป็นขาวๆก็จะเปลี่ยนเป็นเม็ดสีชมพูแปลว่าตัวไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่มันไปเคลือบเม็ดอยู่แล้ว เอาชุดนี้ไปหว่านได้เลยครับหรือถ้าหว่านไม่หมดเก็บไว้เดือน2เดือน3เดือนก็ไม่มีเยิ้มนะครับนี่อันนี้ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์1กิโลผสมปุ๋ย1กระสอบนะครับหว่านเข้าไปผสมกับปุ๋ยยูเรียแมวเงินสูตร 22-4-4 ใส่ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวเราสามารถผสมเข้ากับไทยแคปแฮปปี้เดย์ได้เหมือนกันอัตราส่วนเท่ากันเลยครับ1กิโลต่อปุ๋ย1กระสอบเอาไปหว่านเลยกระสอบละ3ไร่ถึง4ไร่หว่านครั้งเดียวเขียวยันข้าวท้องนะครับอันนี้ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมเข้ากับ ปุ๋ย 22-4-4 รับท้องนี่สำหรับแมวเงินเราจะแนะนำ15 5 25 นะครับตัวนี้ทำไมสูตรถึงเปลี่ยนจากตัวหน้าสูงมาเป็นตัวท้ายสูงก็เพราะว่า เราทำนาเสร็จแล้วเราอยากได้เม็ดข้าวเต็มเม็ดข้าวโตเม็ดข้าวหนักๆน้ำหนักดีๆน้ำหนักเยอะๆเราจะต้องมาเอาตัวท้ายสูงๆยิ่งท้ายสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับแต่เราทิ้งตัวหน้าไม่ได้เพราะตัวหน้าก็ยังมีบทบาทอยู่คือบทบาทอะไร ช่วยในการทำให้ข้าวออกรวงได้สูง แต่ใส่เยอะไม่ได้ ใส่เยอะไม่ได้ถ้าจะเอายูเรียไปหว่านให้มันออกรวงสุดหว่านได้ครับ แต่น้ำหนักไม่ดีครับน้ำหนักไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องเอาแบบพอดีพอดีประมาณ15นี่ถือว่าพอดีมากมากที่สุดเลยนะสำหรับข้าวนาปีแล้วส่วนตัวกลางเราไม่ต้องเน้นแล้วเพราะว่าข้าวเจริญเติบโตมาในระยะที่เหมาะสมแล้วเรามาเน้นที่สุดคือตัวท้าย25นะครับ25เนี่ย เราจะได้ข้าวที่งามออกรวงได้สุดแล้วก็น้ำหนักเยอะน้ำหนักดีนะครับอันนี้ก็คือ15 5 25ครับของตราแมวเงินทีนี้บางคนถามว่าอ้าวแล้วยังผสมไทยแคปแฮปปี้เดย์ได้อยู่ไหม ยังผสมได้เหมือนกัน นะยังผสมได้เหมือนกันนะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์เนี่ยผสมเข้ากับปุ๋ย15 5 25 ได้ จะทำให้เม็ดข้าวนี่เต่งใสมากขึ้นครับเต่งตึงเต่งใสนะ เยอะสวยมาก ลูกค้าเอาไปใช้นี่ประทับใจมาก ยกให้2โป้งเลยนะครับสำหรับไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมเข้ากับ 15 5 25 แมวเงินนะครับอัตราส่วนเหมือนกัน1กิโลต่อ1กระสอบแล้วไปหว่านไปเลย2ไร่หรือว่า3ไร่ถ้าต้องการ ไปลดต้นทุนลงมาหน่อยนะครับหว่านได้ถึง3ไร่นะครับนี่ก็คือไทยแคปแฮปปี้เดย์บวกกับปุ๋ยรับท้องตราแมวเงิน15 5 25ครับครับผมก่อนที่จบก็มีเกษตรกรอาจจะถามอยู่กันเอ้าแล้วอยู่ไกลจากกาฬสินธุ์นี่ไกลจากของชัยนี่ทางสาขาอื่นนี่มีไหมครับในร้านไทยเจริญพาณิชย์เราก็มีทุกสาขาเลยหรือไม่ก็ติดต่อมาที่เพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับก็สอบถามจากอ้ายเต้าหนวดได้นะครับในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับไทยแคปแฮปปี้เดย์และปุ๋ยแมวเงินแล้วอีกหนึ่งคำถามว่าไปใส่กับ ปุ๋ยยี่ห้ออื่นได้ไหม ต้องยืนยันได้เลยว่าไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมเข้าได้กับปุ๋ยทุกสูตร ทุกยี่ห้อนะย้ำเลยนะผสมได้กับทุกสูตรทุกยี่ห้อเลยนะครับนี่คือหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ